สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ามิวเลิกงานแล้วแวะมา ขี่รถมาเล่นแถวๆแหลมแท่นค่ะเผื่อจะเจอกั้งที่ลอยมา เหมือนที่เขา มาช้อนกันตอนเช้าๆวันที่สี่วันที่ห้าที่ผ่านมานะคะ วันนี้ไม่น่าจะมีแล้วดูสิลมแรงแรง ลมแรงมากเลย คนก็เยอะอยู่นะเห็นไหม ไม่กล้ามานานหรอกกลัวเดี๋ยวก็กลับแล้ว เพราะไม่มีคนเจอ <laughs> เราเล่น ต้นไม้ แหลมแท่นค่ะแหลมแท่น ลมแรงมากเลยพรุ่งนี้จะมีฝนตกหนักนะคะ ฟังเสียงดัง เห็นเพื่อนที่ทำงานบอกพายุเข้า ลมก็แรงแบบนี้นะคะ ไปละลมแรงกลัวฝน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆเลย ทำงานเป็นบ้าเป็นหลังปั๊ม ปั๊มสตังค์ <laughs> อยากกลับไปเที่ยว อยากกลับไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยปั๊มสตังค์อยู่นะคะ คิดถึงทุกคนจังเลย ฝันดีนะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ